สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์กันอีกแล้วนะคะ สำหรับ topic ที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแหล่งกำเนิดแสงค่ะ ในชั่วโมงที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของแสงไปแล้วนะคะ ทำให้เราทราบแล้วว่า ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานพื้นฐานที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตบนโลก แสงสามารถเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดแสงได้ทุกทิศทาง แสงเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดแสงเป็นแนวตรง เงาเกิดจากมีวัตถุขวางกั้นทางเดินของแสง ทำให้แสงตกกระทบบนวัตถุและเกิดเป็นเงาของวัตถุนั้นบนพื้น ซิลเดนสงสัยกันไหมคะว่าแสงมาจากไหน หลายคนอาจจะสงสัยกันใช่ไหมคะ งั้นเรามาหาคำตอบจากการดูวิดีโอไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปรับชมวิดีโอพร้อมกันเลยค่ะ
แหล่งกำเนิดแสง แหล่งกำเนิดแสงสามารถจำแนกได้สองประเภท คือ แสงที่มาจากธรรมชาติ เช่น ดวงอาทิตย์ ที่ทำให้เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ในเวลากลางวัน และในตอนกลางคืน เราก็มีดวงจันทร์ที่สะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์ หิ่งห้อย และพืชธรรมชาติบางชนิดที่สามารถเปล่งแสงออกมาจากตนเองได้ ยังมีอีกนะครับ เช่น ปฏิกิริยาเคมีในตัวของหมึก กระพรุน และปลาน้ำลึกอีกหลายชนิด ประเภทแสงที่ประดิษฐ์สร้างขึ้นโดยมนุษย์ เช่น แสงจากเทียน ไฟฉาย หลอดไฟ โทรศัพท์มือถือ และอื่นๆ แสงเหล่านี้ได้จากการคิดค้นประดิษฐ์ขึ้นมาทั้งสิ้น แหล่งกำเนิดของแสงนั้นมีมากมายครับ และการประดิษฐ์สร้างของมนุษย์นั้น ก็ยังมีการคิดพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อทำให้เกิดความสะดวกและคุ้มค่าในการใช้งาน
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากดูวิดีโอแล้ว ซิลเดนคงเข้าใจแล้วนะคะ ว่าแสงมาจากไหน เรามาช่วยกันสรุปเรื่องแหล่งกำเนิดแสงกันดีกว่านะคะ แหล่งกำเนิดแสงแบ่งออกเป็นสองประเภท ได้แก่ หนึ่ง แหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติ เช่น ดวงอาทิตย์ หิ่งห้อย สอง แหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น หลอดไฟ ไฟฉาย เป็นยังไงกันบ้างคะ คราวนี้ซิลเดนก็รู้แล้วนะคะว่าแสงมาจากไหนบ้าง เรามาทดสอบความเข้าใจหลังจากที่เรียนไปแล้ว ซิลเดนเข้าใจกันหรือเปล่า โดยการทำใบงานที่สี่ เรื่องแหล่งกำเนิดแสงกันดีกว่าค่ะ ให้นักเรียนนำแสงที่กำหนดให้ เติมตามแหล่งกำเนิดแสงให้ถูกต้อง แสงที่กำหนดให้นะคะ มีแสงเหนือ แสงดวงอาทิตย์ ไม้ขีดไฟ พลุ โทรศัพท์เคลื่อนที่ หลอดไฟฟ้า หิ่งห้อย ไฟฉาย ดาว และไฟแช็กค่ะ นำแสงเหล่านี้นะคะ มาเติมให้ถูกต้องว่าเป็นแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติ หรือแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ คราวหน้าเราจะเรียนเรื่องอะไรนั้นต้องรอติดตามนะคะ วันนี้ทีเชอร์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ